สวัสดีครับพบกับผมก้า วันนี้ก็จะมาต่อกันกับ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวนะ ด่านนี้มันทำไงวะเนี่ย ลงมาเนี่ย เฮ้ย ดึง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  แง้ว แง้ว เราต้องเอาขนมปังลงมาก่อนนะ คิดว่านี่แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ไป โอ้โห แป๊บเดียวอะ ไม่เท่าไหร่ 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 ไปละ โอ้ ชิวๆจัดๆ ตอนนี้ขมอง สมองฉันมันปลอดโปร่งแล้วนะ อ๋อ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะ <coughs> นี่ไง โอ้โห นี่ไง แล้วก็พุ่งไป โอ้ ง่ายมาก ง่ายมากแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ต้องทางนี้ก่อน ลงมาไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว ลงมา ลงมาสนี้ เสร็จแล้วก็ ต้องทางนี้ดิ ไม่ใช่ ต้องทางนี้ เอ้ย ต้องทางนี้อะถูกแล้ว แล้วก็ยิงออกไปใช่ไหม ก็ นี่ไง แล้วก็ นี่ไง โอ้โห ไปครับ โอ้โห ง่ายๆ ชิวๆ เจ็บทำไม เอาขึ้นนะ เดี๋ยวเอาก่อนนะ ไปยิงไปสิ What hell อ๋อ นี่ไง ก็ขึ้นมา ยิง อืมยิงยิงแล้วก็ เอาขึ้น ยิงแล้วเอาขึ้นมันก็จะพุ่งไปข้างบนเลย อืม ตึ้ง เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยว เอานี่ไง แล้วก็เข้าไป แล้วกระโดดลงมา อ๋อมันต้องให้แรงหมดก่อนมันวิ่งไวเกินเอา ติดบูทมาเข้าไปใน บูทแดง เอาเจ้าปั๊บอืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปั๊บ นี่ ก็ยิงไปสิ อดเอ้าลืมมันนะ อ่ะเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ได้ เมื่อกี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ อืม ผิด ผิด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  วับ มาตรงนี้แล้วใช่ไหม อ๋อ ผิดเดี๋ยวโอ้เข้าใจละเข้าใจละ ดูรอบนี้ ไม่พลาด ไม่พลาด นี่ไงอ๋อ ไม่พลาด ไม่พลาดแล้ว ลงไปข้างล่างเดี๋ยวเพราะข้างบนมันโดดไม่ได้ อืม ต้องมาทางนี้ อืมอืมไม่ใช่ต้องตีลงไปข้างล่าง นี่ไง ฟาดลงไป ฟาดลงไป ก็ถูกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ ป๊าบ เอาลงไม่ได้แล้ว ต้องไปทางอื่น แมวไม่ตายน้ำด้วย แมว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 หมูโว้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหม คิดว่าใช่นะ อ๋อ อะไรอ่ะ ผ่านเฉย โอ๊ย จอยจะพัง เข้าไป เปิดประตู ยิง ยิงเสร็จแล้ว เอาออก เอ้า what the ยิง ยิง ไม่ใช่ ยิง แล้วก็มันต้องให้มันไม่มีแรงอ่ะเราลงมา แล้วลงมานี่ไงอ๋อปั๊บเสร็จ กระจอก สมอง ประลองปัญญา มันแอมฉันหรอก นี่ไงโอ้ อะไร เอ้าอะไร เอ้า ผิดผิดผิด อืมเดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่มันต้องเอาแมวออกไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ยิง หึ แล้วก็ยิงเหรอไม่ใช่นะ ยิง ยิง อืม มาอย่างนี้เหรอแมวมันเอาไปตรงไหนไม่ใช่แมว อืม เอานี่ไง อ่า มารอตรงนี้ นี่ไงมันมารอ แล้วก็เอาใหม่ เอ้ย โอ้ ชิบหาย กดผิด โทษที โทษทีครับ ทุกคน ทุกคน ขึ้นไปก่อน ตึง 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 นี่ ยิงเข้าไป นี่ไง ห่อ เรียบร้อย ไป ปั๊บ เฮ้ย โอ๊ย มันก็มีค่าเท่าเดิมไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ยิงไว้ อ้า เดี๋ยวนะ ยังไงนะ ก็ต้องลงมาใช่เหรอ ลงมา อืมจะปุ๊บ นี่ไง นี่ไงได้แล้ว แล้วก็โดดไป หาเพื่อนเรา ป๊อป นี่ไง มันรอท่อไว้หลอก พวกนี้ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ด่านเริ่มยากแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Yes.